นโปเลียนฮิลล์ผู้ที่มีอิทธิพลต่อความเปลี่ยนแปลงแนวคิดของมนุษยชาติ เขาเป็นคนแรกที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับด้านความสำเร็จ หลังจากที่เขาได้พบกับอภิมหาเศรษฐีคนแรก นั่นก็คือแอนดรูว์ คาร์เนกี เขาได้พูดคุยกัน และได้มอบหมายภารกิจจากแอนดรูว์ คาร์เนกี ในตอนท้ายของการพูดคุย แอนดรูว์ถามนโปเลียนฮิลล์ว่า ถ้าผมจะให้งานคุณอย่างหนึ่ง ซึ่งจะต้องกินเวลาถึง 20 ปี โดยที่ผมจะไม่จ่ายเงินให้กับคุณเลยสักเหรียญเดียว งานนี้จะสร้างผลดีให้กับคนทั่วโลก คุณจะรับทำไหม นโปเลียนฮิลล์ก็ตัดสินใจ บอกว่า ใช่ ฉันรับงานนี้ และนโปเลียนฮิลล์มาเล่าให้ฟังในภายหลังว่า อะไรกันทำให้เศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก ให้งานทำแต่ไม่จ่ายเงินสักแดงเดียว แต่จากการที่ได้รู้มาว่าแอนดรูว์ คาร์เนกีเป็นผู้ที่รู้จักใช้คนเป็นอย่างมาก ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องมีดีอะไรอยู่ในตัวเรา นโปเลียนฮิลล์จึงได้ตัดสินใจเลือกทำงานนี้ เขาถือว่าเป็นช่วงเวลานาทีที่ดีที่สุดของเขา ที่จะต้องรีบคว้าโอกาสนั้นด้วยการตอบรับมหาเศรษฐีคาร์เนกีไปว่าต้องการงานนี้ครับ และทันใดนั้นมหาเศรษฐีของโลกแสดงความยินดีกับเขาและพูดว่า นี่เธอรู้ไหม เธอใช้เวลาตัดสินใจ 29 วินาที หากเธอตัดสินใจเกิน 60 วินาที ฉันจะไม่ให้งานนี้กับเธออย่างเด็ดขาด คนที่จะประสบความสำเร็จเป็นคนที่ตัดสินใจรวดเร็วและเด็ดขาด คาร์เนกีมหาเศรษฐีโลกกล่าวต่อไปว่า ผมจะให้คุณรวบรวมหลักการที่ผมประสบความสำเร็จจากธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ คุณควรจะเก็บเป็นเอกสารและการบันทึก ผมต้องการให้คุณรวบรวมปรัชญาความสำเร็จ ทำอย่างไรจึงร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ทั้งที่เริ่มต้นมาอย่างยากจนที่สุด คาร์เนกีได้แสดงความคิดเห็นโดยกล่าวกับฮิลต่อไปว่า ฉันต้องการให้คุณเขียนช้ามาก และต้องลงสูตรนี้ให้ได้ นโปเลียนฮิลเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เขารับปากกับแอนดรูว์คาร์เนกีว่าจะรับทำงาน แอนดรูว์บอกกับเขาว่า นโปเลียน ทุกเช้าให้เธอมองตาตัวเองในกระจก ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นที่สุด แล้วบอกกับตัวเองว่า แอนดรูว์คาร์เนกี ฉันจะเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยกว่านายในอนาคต คอยดูนะ นโปเลียนหันไปทันทีแล้วพูดว่า นี่คุณจะเสียสติไปแล้วหรือไง คุณก็รู้อยู่ว่าคุณเป็นอภิมหาเศรษฐี แอนดรูว์คาร์เนกีได้กล่าวไว้ว่า ฉันรู้ว่าคุณจะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เว้นแต่คุณจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ และด้วยแรงบันดาลใจที่ได้รับในคราวนั้น อีก 20 ปีต่อมา นโปเลียนฮิลจึงมีปรัชญาแนวคิดที่เป็นหนึ่งในข้อเขียนของเขาว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณจะพ่ายแพ้ คุณก็จะแพ้ ถ้าคุณไม่มีความต้องการที่จะทำ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แม้ว่าคุณอยากจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สามารถชนะได้ ชัยชนะก็จะไม่เป็นของคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่พยายามตั้งใจทำ คุณก็จะพบแต่ความล้มเหลว ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนอย่างไร คุณก็จะเป็นไปตามอย่างนั้น ถ้าคุณต้องการก้าวไปในตำแหน่งที่สูง ก่อนที่คุณจะก้าวไปถึงตำแหน่งนั้น คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นว่า คุณก้าวไปถึงอย่างแน่นอน สิ่งที่พวกเราค้นหาจากโลกนี้คือ ความสำเร็จที่เริ่มจากกำลังใจของมนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว ล้วนเกิดจากการตัดสินใจด้วยสภาพจิตของมนุษย์ การต่อสู้ของชีวิตไม่ใช่คนที่แข็งแรงกว่า ฉลาดกว่า หรือว่าทำงานเร็วกว่าจะได้เปรียบเสมอไป ท้ายที่สุดผู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คือ คนที่เชื่อมั่นว่า ฉันทำได้ ฉันทำได้ และฉันทำได้ ในที่สุดแอนดรูว์ คาร์เนกีก็กล่าวกับเขาต่อไปว่า นโปเลียน ฮิลล์แน่นอนที่สุดว่าเธอจะไม่มีวันรวยไปกว่าฉันได้ หากเธอเชื่อเช่นนั้น แต่วันใดที่เธอเชื่อว่าเธอทำได้ เธอก็จะมีโอกาสรวยกว่าฉัน เมื่อนโปเลียน ฮิลล์ได้ฟังดังนั้น ก็โยนดินสอลงทำท่าเหมือนกับจะไม่เชื่อ แถมประท้วงต่อไปว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่แอนดรูว์ คาร์เนกีกลับพยักหน้าและสบตาชายหนุ่มว่าเชื่อเขาเถอะ ความคิดไม่มีตัวตน แต่หากมันถูกผลักดันด้วยความเชื่ออันแข็งแกร่ง ประดุจหินผา มันก็สามารถทำให้คนเพียงคนเดียวนำผู้คนเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลกได้ ดังนั้นเมื่อนโปเลียน ฮิลล์ได้สบตากับแอนดรูว์ คาร์เนกีเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะลากลับบ้าน เขาได้ฟังคาร์เนกีกล่าวต่อไปว่า เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับความสำเร็จ ที่คนที่รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการไม่มีข้อจำกัดในความเชื่อในความสามารถของตัวเอง สุดท้ายเขาก็จะประสบความสำเร็จได้ แนวคิดนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญให้กับนโปเลียน ฮิลล์ต่อมา ภายหลังการเขียนและการมุ่งเน้นความสำเร็จในชีวิตด้วยวิธีการต่างๆ ที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงในเวลาต่อมา เขาใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลที่เขาได้ไปสัมภาษณ์นักอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ผู้นี้ได้มากที่สุดจำนวนหนึ่ง เพื่อค้นหาหลักการในความสำเร็จ เขาใช้เวลาถึง 20 ปี ก่อนที่จะค้นพบองค์ประกอบสำคัญตามที่แอนดรูว์ คาร์เนกีบอก ในขณะที่เขามีอายุได้ 40 กว่าปี และได้กลั่นกรองออกมาเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Think and Grow Rich หรือว่าคิดแล้วรวย หนังสือนี้ได้สร้างความมั่งคั่งสุดคลาสสิกที่มียอดขายไปแล้วกว่า 30 ล้านเล่มทั่วโลก เป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เกิดหนังสือหลายๆเล่มในเวลาต่อมา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนโปเลียน ฮิลล์ได้ฝากผลงานให้กับชาวโลกในหนังสือเล่มนี้เมื่อเกือบ 80 ปีที่ผ่านมาแล้ว จากการค้นคว้าศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงกว่า 25,000 คน อาทิ เฮนรี่ ฟอร์ด โทมัส เอดิสัน อับราฮัม ลินคอล์น เพื่อดูลักษณะร่วมของผู้ที่ประสบความสำเร็จว่าเขามีอะไรที่เหมือนกัน จากเหตุผลที่ว่าทุกอย่างล้วนเกิดจากความคิดของคนทั้งนั้น เมื่อใดก็ตามที่คุณเปลี่ยนความคิดและทัศนคติ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไป หากคุณมีความคิดและทัศนคติของผู้ที่ประสบความสำเร็จ 25,000 คนที่นโปเลียน ฮิลล์กลั่นกรองออกมา เชื่อว่าความคิดเหล่านี้จะส่งผลต่อชะตาชีวิตและความสำเร็จของคุณอย่างแน่นอน เคล็ดลับก็คือ ควรเลือกหลักการที่ชอบและเรียนรู้ให้มากที่สุดก่อน และค่อยๆลองปฏิบัติอย่างตั้งใจ ทุ่มเทอย่างเต็มที่ และโอกาสแห่งความสำเร็จ ความสุข ความรวยก็จะมาถึงคุณ กฎหลัก 16 ข้อสร้างปรัชญาความสำเร็จกับคนทั่วโลก ข้อ 1 มีจิตสำนึกที่ดีในการทำงานเป็น มีจิตสำนึกที่ดีในการทำงานเป็น ทำงานเป็นทีมเวิร์กหมายถึง การทำงานร่วมกันเป็นทีม อาจจะเรียกว่ากลุ่มอภิจิตก็ได้ คือทีมที่มีจิตใจร่วมมือร่วมใจกันอย่างเหนียวแน่น คนที่เป็นผู้นำที่จะประสบความสำเร็จ ต้องหัดควบคุมฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งจริงๆ ภาพแสดงภายนอกที่เราแสดงอยู่นั้น ไม่สามารถหลอกผู้คนได้ นอกเสียจากเราคิดอย่างนั้นจริงๆ คนจึงจะเชื่อ และนั่นเป็นที่มาของประโยชน์ที่ว่า หากคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณจะทำได้ และทีมงานจะเชื่อว่าคุณทำได้ และทีมทำได้ ข้อ 2 มีการตั้งเป้าหมาย ต้องมีเป้าหมายที่สำคัญแน่นอน โดยการตั้งเป้าหมายไว้ก็คือ การคิด พูด และทำทุกๆวัน จากการวิจัยเกี่ยวกับการให้นักศึกษาเขียนเป้าหมายของชีวิตพบว่ามีเพียง 3% เท่านั้นที่เขียนเป้าหมายไว้อย่างเจาะจงและชัดเจน อีก 97% เขียนเป้าหมายแต่ว่าไม่มีความเฉพาะเจาะจง เช่น ฉันจะสร้างความร่ำรวยในชีวิต ฉันจะมีความสุขในชีวิต เวลาผ่านไป 20 ปีพบว่ากลุ่มนักศึกษาที่เขียนเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน มีเพียง 3% เท่านั้นที่สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ร่ำรวย มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกว่า ส่วนกลุ่มนักศึกษาที่ไม่มีความชัดเจน คลุมเครือ หรือว่าไม่ตั้งใจเขียน มีจำนวนสูงถึง 97% ของนักศึกษาทั้งหมด ทั้งหมดนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร สิ่งที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือ กลุ่มนักศึกษาที่มีเป้าหมายชีวิตที่มีความชัดเจนเพียง 3% กลับมีมูลค่าทรัพย์สินรวมกันมากกว่ามูลค่าทรัพย์สินรวมกันของกลุ่มนักศึกษาที่มีเป้าหมายชีวิตที่ไม่แน่นอน ที่มีสัดส่วนถึง 97% ซะอีก ข้อ 3 เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ตกเป็นทาสความคิดคนอื่น เป็นคนที่คิดทางบวกว่าตัวเองสามารถทำได้ ไม่คิดในทางลบว่าตัวเรานั้นมันแย่ ไม่เอาไหน ไม่ไหว ไม่สู้ เป็นคนที่มีอุปนิสัยที่ดี เข้มแข็ง กล้าหาญ ไม่ท้อถอย ไม่หวาดหวั่นต่อความยากลำบาก มีเหตุผล สามารถพึ่งตัวเองได้ นำพาตัวเองได้ ผู้ที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถแสดงออกผ่านทางการพูด เขียนและกระทำ ปฏิบัติกิจกรรมในสถานการณ์ต่างๆ อย่างเชื่อมั่น เป็นคนที่กล้าคิด กล้าทำอย่างเด็ดขาด ข้อ 4 มีนิสัยประหยัด รู้จักประหยัด อดออม และนอกจากจะมีโอกาสร่ำรวย ยังมีโอกาสมีคู่ได้อีก เพราะต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ต้องใช้ความอดกลั้น การควบคุมตัวเองอย่างมาก ซึ่งหมายความว่าใครก็ตามที่สามารถยับยั้งชั่งใจ ควบคุมตัวเองได้ด้วยการใช้จ่ายเงิน ก็มีแนวโน้มที่จะสามารถอดกลั้น ควบคุมตัวเองไม่ให้รับประทานอาหารมากจนเกินไป ไม่ดื่มเหล้ามากเกินไป แล้วยังเรื่องต่างๆในชีวิตอีกหลายอย่าง ซึ่งดูเป็นนิสัยที่ดี และน่าจะมีแผนการใช้ชีวิตหลังเกษียณได้ดียิ่งด้วย ที่ว่าทำให้มีคู่ก็คือ การที่คนเรามีนิสัยรู้จักประหยัด มัธยัสถ์ทำให้ดูมีเสน่ห์น่าสนใจกว่า คนที่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยกว่า เพราะการรู้จักควบคุมตัวเอง เป็นคุณสมบัติสำคัญที่ขับเคลื่อนความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปรอด ตัวอย่างเช่น การรู้จักควบคุมตัวเองจะช่วยป้องกันไม่ให้คุณพูดจาด้วยถ้อยคำที่ทำร้ายความรู้สึกคู่ครองของคุณ หรือว่าแอบไปกิ๊กนอกใจคู่ของคุณ หรือทำให้คุณดูเป็นคนดี อย่างไรก็ตามให้นึกถึงคำว่าประหยัดกับขี้เหนียว มันจะไม่เหมือนกัน มันมีความหมายแตกต่างกันมาก คนขี้เหนียวจะไม่มีเสน่ห์ดึงดูดเลย โดยเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า นิสัยขี้เหนียวจะเป็นนิสัยที่กังวลเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน แต่คนประหยัดคือเป็นคนที่รู้จักคิดก่อนใช้เงินมากกว่า คนที่มีนิสัยใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย 5. มีความคิดริเริ่มในการเป็นผู้นำ นั่นหมายถึงมีความคิดริเริ่มกับความคิดสร้างสรรค์สำหรับความคิดริเริ่มก็คือ ความสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ เป็นความคิดริเริ่มที่ไม่ซ้ำแบบใคร ส่วนความคิดสร้างสรรค์คือ ความสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ โดยอาศัยประสบการณ์ที่มีอยู่เดิม และพัฒนาขึ้นเป็นความคิดใหม่ที่ต่อเนื่องและมีคุณค่า ส่วนการเป็นผู้นำจะต้องสามารถสร้างแรงจูงใจ ให้คนในทีมงานด้วยความเต็มใจ เต็มประสิทธิภาพ และมีความสุขในการทำงาน จึงจะเป็นการทำงานที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผู้นำที่ดีควรต้องมีความคิดริเริ่ม ถ้าต้องการให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น ผู้นำที่ดีจะเริ่มต้นทำให้มันเกิดขึ้น เมื่อทีมงานเห็นผู้นำของเขาเป็นผู้ริเริ่มแล้ว คงไม่ใช่เรื่องยากที่พวกเขาจะคิดแบบนั้นด้วย และเป็นผู้ที่เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ โดยไม่ถอยหนี เป็นผู้ที่ทำงานเพื่อความสุขของตัวเองมิใช่เพื่อหวังการประเมินผล หรือว่าการยกย่องจากใครก็ตาม มีความสามารถในการคิดและประดิษฐ์สิ่งต่างๆ สนใจสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น หรือว่าของใหม่ๆ มีสมาธิสูง เป็นผู้ที่สามารถให้ความสนใจหรือว่ามีสมาธิจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องหนึ่งเรื่องใด ที่สนใจได้เป็นเวลานานๆ ไม่วอกแวก และสามารถใช้เวลาไตร่ตรองหรือว่าคิดในเรื่องที่กำลังสนใจอยู่ สามารถยอมรับสิ่งต่างๆได้ ยอมรับความไม่แน่นอน หรือว่าสิ่งที่เป็นข้อขัดแย้งได้ เป็นคนที่มีสุขภาพสมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตดี มีการพักผ่อนเพียงพอ เป็นคนช่างซักถาม จดจำเรื่องราวได้แม่น และสามารถนำข้อมูลที่จดจำได้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นคนที่ยอมรับและเชื่อมั่นในบรรยากาศและสภาพแวดล้อมว่ามีผลกระทบต่อความริเริ่มสร้างสรรค์ จึงจัดบรรยากาศและสถานที่ให้เหมาะสมกับการคิดริเริ่มอยู่เสมอ ขจัดสิ่งรบกวนอยู่เสมอ วิธีการแก้ปัญหามักจะคำนึงถึงสาเหตุที่เกิดของปัญหาก่อน การพิจารณาหาสาเหตุและทางแก้ไขปัญหาหรือว่าหาทางป้องกันทำให้เกิดความคิดริเริ่มในการทำเรื่องนั้นให้ดีขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามบางครั้งคนเราก็อาจจะฝ่าฝืนกฎหรือว่าระเบียบข้อบังคับต่างๆ จนเกิดเป็นไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่เกิดจากความบังเอิญ บ่อยครั้งที่ความบังเอิญก่อให้เกิดความริเริ่มสร้างสรรค์โดยไม่จงใจ แต่เมื่อผลงานออกมามีความแปลกใหม่ ก็สามารถแก้ปัญหาหรือว่าใช้การได้ดี ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เช่นเดียวกัน ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่เกิดจากความจงใจหรือความตั้งใจ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แบบนี้นับว่าเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่แท้จริงของการเป็นมนุษย์ การที่มนุษย์จะคิดทำอะไรก็ต้องมีการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ จนแนวคิดเกิดขึ้นมาในการทำสิ่งนั้น 6. มีจินตนาการล้ำเลิศ หมายความว่าเราสามารถสร้างภาพขึ้นมาในจิตใจ ภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาในจิตใจนั้น มีบทบาทอย่างมากต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ และคุณภาพของมนุษย์ เพราะว่าภาพที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นในใจมีความแตกต่างหลากหลาย ที่เกิดจากประสบการณ์ทางความคิดของแต่ละคน บางคนมองภาพแบบเพ้อฝัน บางคนมองภาพไปข้างหน้าในอนาคต บางคนเจ็บปวดกับในอดีต ดังนั้นจินตนาการของคนเราจึงมีความสัมพันธ์เป็นอย่างยิ่งกับการเปลี่ยนแปลงภาพพจน์บุคลิกภาพของตัวเราเอง นักวิทยาศาสตร์ได้ประมาณเอาไว้ว่าคนทั่วไปมักจะมีการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากถึง 70% ของการเรียนรู้ทั้งหมดของชีวิตในช่วง 6 ปีแรกที่เกิดขึ้นมาในโลก คนเรามักจะมีจินตนาการสูงที่สุด การเรียนรู้จึงเกิดขึ้นสูงสุดในช่วงเวลานี้ ดังนั้นผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว จึงต้องพยายามรักษาความสามารถในการฝึกจินตนาการสิ่งที่เราต้องการมีต้องการเป็นเอาไว้ตลอดทั้งชีวิต การได้อาศัยในจินตนาการหากได้ควบคู่ไปกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ถึงแม้ว่าจินตนาการและความรู้มีความสำคัญพอๆกัน แต่โดยส่วนลึกแล้วจินตนาการย่อมมีความสำคัญกว่า เพราะคนเราแม้ว่าตัวเองจะมีความรู้ต่อให้รู้มากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าไม่มีภาพในหัวหรือว่าจินตนาการก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เพราะจินตนาการจะทำให้คนเรารู้ว่าเป้าหมายของการนำความรู้ไปใช้นั้นเป็นแบบไหน ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน และก่อให้เกิดประโยชน์หรือว่าโทษมากน้อยแค่ไหน เพราะจินตนาการนี้เองที่ทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่เราปรารถนาได้ และก็สำเร็จได้ และได้ผลในที่สุด แต่ก็ใช่ว่าความรู้นั้นจะไม่สำคัญ จินตนาการจะเป็นเสมือนกับเป้าหมายปลายทางที่เราตั้งเอาไว้ ในขณะที่ความรู้นั้นเป็นเสมือนกับวิธีการที่ทำให้เราเดินไปยังเป้าหมายที่ตั้งไว้ การที่โลกเราเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เป็นอยู่นี้ก็เพราะว่าคนเรามีจินตนาการมากมาย จึงเป็นผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมหาศาล ข้อ 7 มีความกระตือรือร้น หมายความว่ารีบร้อน เร่งรีบ ขมีขมัน มีใจฝักใฝ่ และเร่งร้อน เช่น การพูดที่มีชีวิตชีวา แสดงให้เห็นว่าตัวเรามีความรู้สึกอย่างแรงกล้า ต่อคุณค่าของเรื่องที่พูด เช่นเดียวกับอวัยวะในร่างกายของเราที่ต้องกระตือรือร้นทำหน้าที่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความกระตือรือร้นคือสัญญาณบ่งบอกถึงสุขภาพของจิตวิญญาณ จึงเป็นสัจธรรมที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า วันนี้คุณมีพระเจ้าทำงานอยู่ภายในตัวของตัวเองหรือยัง เพราะนั่นคือความกระตือรือร้น ข้อ 8 มีการควบคุมตัวเองที่ดี หมายถึงต้องอาศัยความอดทน ตั้งใจ มุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ ฉะนั้นเมื่อเราสามารถควบคุมสิ่งที่ยาก อย่างเช่น ใจตัวเราเองได้ ก็เท่ากับเราประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตไปครึ่งหนึ่งแล้ว นอกจากนี้ คนที่ควบคุมตัวเองได้ จะเกิดความเคารพ ความรู้สึกที่ดีต่อตัวเอง จะเกิดความเชื่อมั่น มั่นใจ มีพลังในการเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ หากเริ่มต้นด้วยการที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ต่อให้เราเป็นคนเก่ง ฉลาดแค่ไหนก็ตาม หรือว่ามีความสามารถ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้ เราไม่อาจจะประสบความสำเร็จได้ ส่วนในด้านศีลธรรมก็คือ การรู้จักผิดชอบชั่วดี และรู้ว่าสิ่งใดควรทำและไม่ควรทำ อีกทั้งยังหมายความรวมถึงการมีจิตอาสาแบ่งปันด้วย การทำเพื่อคนอื่นและสังคม ด้านความมุ่งมั่น คือการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค การมีวินัยในการใช้ชีวิต ด้วยการมีจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ ทำสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จ เพราะการมี self-control เป็นเรื่องสำคัญของชีวิต ข้อ 9 ทำงานด้วยจิตวิญญาณ ไม่ใช่ว่าหวังผลตอบแทนเพียงอย่างเดียว การทำงานด้วยจิตวิญญาณแห่งอาชีพ เมื่อเราทำงานในหน้าที่ใดก็ตาม นอกจากจะต้องยึดมั่นตามจรรยาบรรณในวิชาชีพแล้ว ก็ควรหาคำตอบว่า หน้าที่ที่เราปฏิบัติอยู่นั้น แก่นแท้ของอาชีพมีคุณค่าต่อเราและผู้อื่นอย่างไร มีความเข้าใจในจิตใจผู้อื่นอย่างไร เราอาจจะได้ยินคำว่าจิตวิญญาณนำไปใช้กับอาชีพต่างๆ เช่น จิตวิญญาณความเป็นครู จิตวิญญาณความเป็นแพทย์ แต่คำว่าจิตวิญญาณมิได้มีกับทุกอาชีพ จิตคือใจ เป็นความรู้สึกนึกคิด วิญญาณเป็นความรู้แจ้ง ความรู้สำนึก ความคิด ความในใจ จิตวิญญาณในอาชีพจึงเป็นความเชื่อและอุดมการณ์ที่มีพลังต่อการค้นหา สร้างคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของตัวเองและผู้อื่น การพัฒนาจิตวิญญาณในอาชีพ เป็นการค้นหาวิธีการที่จะสร้างคุณค่า เป็นพลังในการทำงานที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ให้เกิดความสร้างสรรค์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเองและผู้อื่นด้วย 10 มีบุคลิกดี น่าเชื่อถือ นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จจำเป็นต้องมีทั้งหมดนี้ มีความประพฤติ อุปนิสัย บุคคลจึงควรใส่ใจและเรียนรู้ว่า บุคลิกภาพ เช่น เป็นคนสุขุม หมายถึง ประณีต ลึกซึ้ง รอบคอบ ไม่วู่วาม ไม่ด่วนตัดสินใจ ก่อนที่จะได้พิจารณาอย่างลึกซึ้ง ทำให้การตัดสินใจของพวกเขาเฉียบขาด มีประสิทธิภาพ และเป็นธรรมกับทุกคน เขาจึงได้รับความน่าเชื่อถือเป็นคนที่มีความสุขุมจากภายใน คนแบบนี้จะระวังคำพูดและกิริยาแต่เป็นธรรมชาติไม่ใช่แกล้งทำ สังเกตได้จากประกายตาของพวกเขาว่าสงบ ไม่ซ่อนความรู้สึกตรงข้ามไว้ข้างในแล้วฉายออกทางสายตา ดังนั้นควรมีความสุขุมไม่ด่วนตัดสินด้วยความวู่วาม คนที่เป็นคนสุขุมจะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น รับฟังคนอื่น และจะช่วยเหลือคนอื่นอย่างสมเหตุสมผล ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเครือญาติ เป็นลูกน้องใกล้ชิด แต่ทุกอย่างมีความสมเหตุสมผลยุติธรรม และคนที่น่าเชื่อถือจะต้องเป็นคนที่มีความสุภาพรู้กาลเทศะ ให้เกียรติคนอื่น ให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติงานหรือว่ากิจกรรมที่ตัวเองเข้าร่วม มีความชัดเจนในตัวเอง ทั้งคำพูดและการกระทำ มีความเสมอต้นเสมอปลาย รับรู้ได้ถึงความน่าเชื่อถือ ดังนั้นจะต้องเรียนรู้การแสดงออกหรือว่ากิริยาท่าทางที่สง่างามเหล่านี้เอาไว้ เดินให้สง่า ตัวตรง ผ่อนคลาย สบตาผู้อื่น ไม่ดูมีความลับ แต่งตัวให้สะอาดสะอ้าน สุภาพ รับกับยุคสมัย ไม่ต้องล้ำ อย่าเชยมาก นั่นรวมไปถึงทรงผม เครื่องประดับ การแต่งหน้าด้วย สำหรับสุภาพสตรี พูดจาต้องรู้เรื่อง ชัดเจน ฉะฉาน สุภาพ มีน้ำเสียงที่ดี ดังพอประมาณให้ได้ยินอย่างสบายๆ ไม่ผูกขาดการพูดคนเดียว ไม่คุยใหญ่คุยโต หรือว่าโอ้อวด ไม่พูดระรานน้ำใจคนอื่น ควรมีศิลปะในการค่อยๆสังเกต ไม่ใช่สำรวจพรวดพราดด้วยการกวาดสายตาดูซะทีเดียว มันทำให้ทุกคนเนี่ยสงสัยกันไปหมด ไม่ควรหมิ่นประมาททั้งศัตรูและใครก็ตามให้ดูแย่ 11 มีวิจารณญาณที่ดี หมายถึงการคิดใคร่ครวญไตร่ตรอง ซึ่งประกอบไปด้วยกระบวนการ ความสามารถ มีเจตคติของการสืบค้นที่เกี่ยวข้องกับความสามารถที่จะรู้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้น และยอมรับว่าจำเป็นจะต้องมีหลักฐานในการสนับสนุนว่าสิ่งที่พิจารณานั้นเป็นจริง มีความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของการสรุปอ้างอิงอย่างสมเหตุสมผล และสิ่งที่เป็นนามธรรม พิจารณาความเที่ยงตรงของหลักฐานต่างๆ ในเชิงตรรกะ มีความสามารถในการใช้ความรู้และทัศนคติ ตลอดจนมีการพิจารณาองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องทั้งหมด การคิดอย่างมีวิจารณญาณหมายถึงกระบวนการคิดที่ผ่านกระบวนการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบ มีความสามารถในการคิดอย่างมีเป้าหมาย ตัดสินและกำกับได้ด้วยตัวเอง เป็นผลมาจากการตีความ วิเคราะห์ ประเมินข้อโต้แย้ง การสรุปอ้างอิง การอธิบาย และการควบคุมตัวเอง เพื่อให้เกิดผลของการคิดที่รอบคอบ สมเหตุสมผล เป็นกระบวนการที่ช่วยในการพิจารณาหาข้อผิดพลาดในการคิด มีความสามารถในการนิยามปัญหา สามารถที่จะใช้การวิเคราะห์ข้อความ สถานการณ์ต่างๆที่เป็นปัญหา สามารถบอกลักษณะปัญหาที่เกิดขึ้นได้ มีความสามารถในการนิยามปัญหานั้น การพิจารณาความพอเพียงของข้อมูล การจัดระบบข้อมูล และความสามารถนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการคิดที่จะใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆ และมีผลกับความสามารถในการมองเห็นว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริง ความสามารถนี้มีความสำคัญเพราะว่าทำให้เราเห็นความแตกต่างของข้อมูล เพื่อลงความเห็นว่าควรจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ ความสามารถในการกำหนดและเลือกสมมติฐาน เป็นความสามารถในการกำหนด หรือว่าเลือกสมมติฐานว่าจะทำหรือไม่ทำ อะไรดีหรือไม่ดี ควรจะจัดการอย่างไร 12 มีสมาธิมุ่งมั่นในการทำสิ่งใดให้สำเร็จ หมายถึงมีความมุ่งมั่นการกระทำด้วยความตั้งใจ มีความแน่วแน่ของจิต เน้นไปที่เรื่องของความสงบเยือกเย็น การเข้าถึงจิตวิญญาณของธรรมชาติ ดังนั้นวิธีการที่เรียกว่าสมาธิจึงเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่นำมาใช้ในเชิงจิตวิทยา ส่วนใหญ่สมาธิจะถูกกล่าวถึงในแง่บวก เช่น การฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง การทำให้เกิดความมุ่งมั่นตั้งใจ โฟกัสจดจ่อ สิ่งสำคัญคือถ้าเราสามารถที่จะปลูกฝังการทำสมาธิได้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนโครงสร้างของเส้นประสาทให้คิดในเชิงบวกได้มากขึ้น มีความสงบเยือกเย็น ละวางสิ่งที่ไม่สำคัญได้มากขึ้น 13 รักสามัคคีหมายถึงความพร้อมเพรียงกัน ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง วิวาท บาดหมางซึ่งกันและกัน ความสามัคคีแบ่งเป็นทางกายและทางใจ ทางกาย เช่น ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงาน ทางใจ เช่น การร่วมประชุมปรึกษาหารือกันเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ความสามัคคีจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยเหตุที่เรียกว่าสาราณียธรรม ธรรมเป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน กระทำซึ่งความเคารพระหว่างกัน อยู่ร่วมกันในสังคมด้วยดี มีความสุข สงบในจิตวิญญาณ มีความประพฤติสุจริตดีงามต่อกัน รักษาระเบียบวินัยของส่วนรวม ไม่ทำตัวเองให้เป็นที่น่ารังเกียจ หรือว่าเสื่อมแก่หมู่คณะ ปรับความเห็นเข้ากันได้ เคารพ รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน มีความเห็นชอบร่วมกัน มองกันในแง่ดี มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน ได้อะไรมาก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ หรือว่าแบ่งปันลาภผลที่ได้มาโดยชอบธรรม แม้จะเป็นของเล็กน้อยก็ตาม ก็แจกจ่ายให้ได้มีส่วนร่วม ใช้สอยบริโภคร่วมกัน 14 เรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เป็นบทเรียนที่สำคัญและทรงคุณค่า เพราะฉะนั้นความผิดพลาดจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป 15 เปิดใจกว้าง ยอมรับสิ่งต่างๆด้วยความเต็มใจ คนที่เปิดใจกว้างจะคิดได้กว้าง ทุกทิศ ทุกทาง ทุกแง่ ทุกมุม ไม่ถูกปิดกั้นด้วยอคติ มิจฉาทิฏฐิ ความดื้อรั้น ความกลัว ความสงสัย เขาเหล่านี้จึงมีความคิดที่บรรเจิด มองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้อยู่เสมอ การเปิดใจจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมโลก ไม่มีปัญหากับใคร ไม่ว่าจะเป็นด้านความเข้าใจหรือว่าการประสานงาน คนเปิดใจจะเป็นคนที่สร้างสรรค์ผลงานที่นำสิ่งดีมาสู่สังคมและสภาพแวดล้อม เป็นตัวอย่างที่ดีในการดึงดูดคนรอบข้าง ที่มีความคิดบวกเหมือนกันให้เข้ามาด้วยกัน ในขณะที่การปิดใจมีโทษคือทำให้เกิดความยุ่งยากในการทำงาน ผลร้ายที่จะท้อนจากความเป็นคนปิดใจคือ เป็นคนที่มีเงื่อนไขมากมายในสังคม ต้องการให้คนรอบข้างปรับตัวเข้าหาตัวเอง เป็นคนมีข้อจำกัดในชีวิต เป็นคนที่ปิดทำให้มีข้อมูลจำกัด เมื่อนานๆไปข้อมูลที่มีอยู่ก็จะล้าสมัย ข้อมูลใหม่ก็ไม่มีเพิ่มเติม เมื่อทำงานร่วมกับใครก็ตาม คนปิดใจก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนและความอึดอัดใจ ให้กับคนรอบข้างโดยไม่ตั้งใจด้วย ด้วยเหตุนี้คนปิดใจจึงมักจะชอบขัดแย้ง ส่วนคนที่เปิดใจสามารถมองเห็นได้กว้างกว่า ไกลกว่าคนที่ปิดใจ และแน่นอนว่าเขาไม่เคยพูดเรื่องเพ้อเจ้อ แต่คนที่ปิดใจเขาจะเพ้อเจ้อไปหมด คิดมากจนเกินเหตุ น่ารำคาญและอยากเด่นไปหมด ผลที่เกิดขึ้นคือคนปิดใจนั้นไม่เพียงปิดโอกาสของตัวเองในการคิดสร้างสรรค์ แต่เขายังสกัดกั้นคนอื่นด้วยในการแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ ข้อ 16 คิดแต่ว่าเราทำได้ ต้องให้ความเชื่อมั่นกับตัวเอง หากไม่กล้าที่จะทำสิ่งใด เพราะว่ากลัวที่จะทำอะไรบางอย่างไม่ได้ อาจจะต้องฝึกพูดกับตัวเองด้วยเสียงที่ดังหรือว่าพูดในใจกับตัวเองว่าฉันทำได้ จะทำให้คุณเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น คำพูดว่าฉันทำได้ จะทำให้คุณเกิดกำลังใจในตัวเอง คำพูดว่าฉันทำได้ จะทำให้คุณเนี่ยได้ความฝันที่เป็นจริง เพราะว่าศักยภาพของความสามารถของคนเรามักจะถูกจำกัดด้วยความคิด จงปลุกศักยภาพในตัวคุณเอง จงทำลายข้อจำกัดต่างๆในความคิดคุณ การที่เราคิดว่าเราทำได้ ย่อมต้องมีการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรสำหรับชีวิตของเรา ในการที่จะทำอะไรก็ตามให้ประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน จงค้นหาความต้องการภายในตัวของหัวใจเรา จงทำตามสัญชาตญาณของตัวเรา อย่าไปตีกรอบด้วยกฎเกณฑ์ตามความคิดของใครก็ตาม จงศรัทธาตัวเอง และพร้อมที่จะประกาศกับใครๆว่าฉันต้องการอะไร ให้เฉพาะเจาะจงมากที่สุด ความคิดบวกมีความสำคัญมาก คนที่เขาประสบความสำเร็จมักจะคิดบวกมากกว่าคิดลบ บุคคลที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากกว่ามองโลกในแง่ร้าย เพราะคนคิดบวกมากๆมักจะเป็นคนที่อารมณ์ดี สำหรับคนคิดลบมักจะเป็นคนที่อารมณ์ไม่ดี คนคิดบวกมักจะเป็นคนที่มีพลังงานสูง แต่คนคิดลบมักจะท้อแท้หมดหวัง สิ้นหวัง พลังงานต่ำ ดังนั้นเราจงเติมพลังให้กับชีวิตด้วยการคิดบวกให้มากๆ จงตั้งโปรแกรมความคิดว่าฉันทำได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไร ฉันก็ทำได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ